สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้พามาเที่ยวที่โฮมสเตย์นันทวันค่ะ เชิญมาเที่ยวกันนะคะ ถ้ามาเที่ยวภาคเหนือก็เชิญนะคะ มาพักที่โฮมสเตย์นันทวันได้นะคะ อยู่ที่ตำบลไหลหินอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะคะ ถนนก็ดีมากเลยนะคะ เป็นถนนลาดยางมะตอยนะคะ เดินทางสะดวกนะคะ อยู่ไม่ไกลอำเภอมากนะคะ มีสวนลำไยด้วยนะคะ ลำไยมีหลายต้นนะคะ รับประทานฟรีได้นะคะ ถ้ามาพักที่นันทวันโฮมสเตย์นะคะ บรรยากาศสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆ ลำไยลูกดกเลยนะคะ หวานนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปชมบ้านพักนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิป กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ Thanks for watching. อย่าลืมมาเที่ยวลำปางมาพักที่นันทวันโฮมสเตย์นะคะ